หลังจากคืนแล้วคืนเล่าที่ขวัญได้พูดคุยและสนิทสนมกับคล้าวมากขึ้น ความสงสัยในเรื่องราวชีวิตของเขาก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอ ทั้งเรื่องของการที่คล้าวถูกสาปให้ติดอยู่ที่บ้านหลังนี้ และเรื่องราวความเป็นมาของเขาที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความลึกลับ คืนหนึ่ง ขวัญนั่งคุยกับคล้าวอยู่ที่ระเบียงบ้านตามปกติ คืนนี้อากาศเย็นสบาย มีแสงจันทร์ส่องผ่านใบไม้ที่ปลิวไหวตามลม คล้าวนั่งอยู่ข้างเธอ มองออกไปที่ทุ่งนาที่ส่องแสงจากแสงจันทร์ คล้าว ขวัญพูดขึ้นหลังจากที่เงียบไปสักพัก ทำไมคุณถึงถูกสาปให้ติดอยู่ที่นี่ คล้าวหันมามองเธอ รอยยิ้มของเขาดูแผ่วเบากว่าทุกครั้ง ก่อนจะถอนหายใจยาว ข้าจำไม่ค่อยได้แล้ว เหมือนมันมีอะไรบางอย่างมาปิดกั้นความทรงจำของข้า แต่ข้ารู้ว่าข้าตายที่นี่ และข้าก็ติดอยู่ที่นี่ตั้งแต่นั้นมา จำอะไรไม่ได้เลยหรอ ไม่มีอะไรที่พอจะเป็นเบาะแสได้บ้างหรอ ขวัญถามต่ออย่างจริงจัง เธอรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผย และเธออยากช่วยหาคำตอบ คล้าวเงียบไปสักพักก่อนจะพูดเบาๆ ข้าจำได้ลางๆว่าข้าเคยรักใครบางคน คนที่ข้ารักมาก แต่ความรักนั้นถูกขัดขวาง ถูกขัดขวางหรอ ขวัญถามด้วยความสนใจ ใครกันที่ขัดขวาง ข้าจำไม่ได้แล้วว่าใคร แต่ข้ารู้สึกว่าความรักของข้ามันเต็มไปด้วยอุปสรรค ข้าถูกกล่าวหา ถูกทำร้าย และสุดท้ายข้าก็ตายที่นี่ คล้าวพูดด้วยน้ำเสียงเศร้า แต่ก็ยังมีความสงสัยในคำพูดของตัวเองเหมือนกัน ขวัญนั่งฟังด้วยความสงสาร เธอไม่อาจจินตนาการถึงความเจ็บปวดที่คล้าวต้องเจอในอดีต แต่เธอก็รู้สึกว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบเพียงแค่นี้ งั้นฉันจะลองหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ดูดีไหม ขวัญเสนอแนวคิด บางทีชาวบ้านหรือคนที่รู้เรื่องราวเก่าๆอาจจะช่วยได้ เราจะได้รู้ว่าทำไมคุณถึงต้องถูกสาปให้อยู่ที่นี่ คล้าวมองเธอด้วยความประหลาดใจ เจ้าจะช่วยข้าจริงๆหรือ แน่นอนสิ ขวัญตอบด้วยความมุ่งมั่น ฉันจะช่วยคุณหาคำตอบ วันรุ่งขึ้น ขวัญเริ่มออกไปพูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง เธอเดินไปยังบ้านของป้าสาย หญิงชราที่อายุมากที่สุดในหมู่บ้าน และเป็นคนที่รู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมากที่สุด ขวัญเคาะประตูบ้านป้าสาย และไม่นาน ป้าสายก็ออกมาต้อนรับเธอด้วยรอยยิ้มอบอุ่น หนูขวัญเองเหรอ มาหาป้าทำไมลูก ป้าสายถามด้วยน้ำเสียงเป็นมิตร หนูมีเรื่องอยากจะถามป้าสายนิดหน่อยค่ะ เกี่ยวกับบ้านของยายหนู ขวัญตอบด้วยความเกรงใจ ป้าสายพอจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับประวัติของบ้านนั้นบ้างไหมคะ ป้าสายนิ่งคิดสักพักก่อนจะพูดขึ้นว่า อ๋อ บ้านเก่าของยายน่ะเหรอ บ้านนั้นมีเรื่องเล่าเยอะเลยนะ เมื่อก่อนตอนป้ายังสาวๆ ป้าเคยได้ยินคนพูดกันว่ามีผีอยู่ในบ้านหลังนั้น จริงเหรอคะ แล้วผีคนนั้นเป็นใครกันคะ ขวัญถามด้วยความตื่นเต้น เขาบอกว่าเป็นผีของชายหนุ่มชื่อคล้าว เป็นคนหนุ่มในหมู่บ้านนั่นแหละ ป้าสายเล่าด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม เขาเคยเป็นคนดี แต่ชีวิตของเขากลับจบลงด้วยเรื่องน่าเศร้า ขวัญจดจ่อกับคำพูดของป้าสาย แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขาคะ ทำไมเขาถึงต้องตาย เรื่องมันนานมาแล้ว ป้าจำได้ว่าคล้าวเคยหลงรักสาวสวยคนหนึ่งชื่อแม้น เธอเป็นลูกสาวของผู้มีอันจะกินในหมู่บ้าน แต่พ่อแม่ของแม้นไม่ยอมรับคล้าว เพราะเขาเป็นคนจน ป้าสายเล่าด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สุดท้าย พวกนั้นก็กล่าวหาคล้าวว่าเป็นโจร ป้ายังจำได้ว่ามีคนในหมู่บ้านบางคนเห็นว่าคล้าวถูกซ้อมจนตายที่บ้านหลังนั้น ขวัญฟังแล้วรู้สึกใจหาย ความรักที่ถูกขัดขวางและจบลงด้วยความตาย นั่นคือเหตุผลที่คล้าวยังติดอยู่ที่นี่หรือ และพวกที่ทำร้ายเขาล่ะคะ พวกนั้นเป็นใคร ขวัญถามต่อ ป้าสายนิ่งเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดขึ้นเบาๆ พ่อแม่ของแม่นั่นแหละ เขาไม่อยากให้ลูกสาวตัวเองไปแต่งงานกับคนจนอย่างคล้าว ก็เลยสร้างเรื่องกล่าวหาและทำร้ายคล้าว ขวัญรู้สึกโกรธแค้นแทนคล้าว แม้ว่าเธอจะไม่ได้รู้จักเขามากนัก แต่ความยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับเขา มันเจ็บปวดเกินกว่าที่เธอจะรับได้ ขอบคุณนะคะป้าสาย หนูจะช่วยให้วิญญาณของเขาได้พบความสุข ขวัญบอกกับป้าสายอย่างจริงจัง ถ้าทำได้ก็ดี ป้าก็อยากให้คล้าวได้ไปสู่สุคติ ป้าสายตอบเบาๆ คืนนั้น ขวัญกลับมาด้วยใจที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง เธอรีบไปที่ระเบียงบ้านและนั่งรอคล้าวอย่างใจจดใจจ่อ ไม่นานนัก คล้าวก็ปรากฏตัวขึ้นตามเคย ขวัญ เจ้าดูเครียดจัง เกิดอะไรขึ้น คล้าวถามทันทีเมื่อเห็นใบหน้าของเธอ ขวัญมองหน้าเขาอย่างหนักแน่น ฉันไปถามป้าสายมาเรื่องของคุณ และฉันรู้แล้วว่าทำไมคุณถึงยังติดอยู่ที่นี่ คล้าวขมวดคิ้วเล็กน้อย จริงเหรอ ข้าตายเพราะอะไร คุณถูกกล่าวหาว่าเป็นโจรและถูกซ้อมจนตาย เพราะพวกเขาไม่อยากให้คุณแต่งงานกับแม้น ขวัญเล่าเสียงสั่น พ่อแม่ของแม้นไม่ยอมรับคุณเพราะคุณเป็นคนจน นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาทำร้ายคุณจนเสียชีวิต คล้าวนิ่งฟังด้วยความเจ็บปวดในสายตา ราวกับเรื่องราวเหล่านี้กลับมาฟื้นขึ้นในความทรงจำของเขาอีกครั้ง ข้ารู้แล้ว ข้าเริ่มจำได้แล้ว คล้าวพูดเบาๆ ราวกับพูดกับตัวเอง แม้นนางคงไม่ได้ต้องการให้เรื่องนี้เกิดขึ้น แต่นางก็ไม่อาจขัดใจพ่อแม่ของนางได้ ขวัญมองคล้าวด้วยความเห็นใจ ฉันจะช่วยคุณให้ได้ไปสู่สุคติ คุณไม่สมควรต้องติดอยู่ที่นี่ เพราะความอยุติธรรมนี้ คล้าวมองขวัญด้วยสายตาอ่อนโยน เจ้าจะช่วยข้าจริงๆเหรอ แน่นอนสิ ขวัญตอบด้วยความมุ่งมั่น เราต้องหาวิธีปลดคำสาปนี้ออกไปให้ได้ คล้าวยิ้มบางๆ แม้ว่าในใจของเขาจะยังคงมีความเศร้าซ่อนอยู่ ข้าขอบคุณเจ้ามาก ขวัญ ข้าดีใจที่เจ้ามาอยู่ที่นี่ ข้ารู้สึกว่าชีวิตของข้าไม่เปล่าประโยชน์อีกต่อไป ขวัญยิ้มตอบ แม้ว่าการสืบหาความจริงนี้จะนำมาซึ่งความเจ็บปวดสำหรับทั้งคู่ แต่เธอรู้ว่ามันเป็นก้าวแรกในการช่วยคล้าวให้พ้นจากคำสาป และเธอจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้พบกับความสงบที่เขาสมควรได้รับ คืนหนึ่งใต้แสงจันทร์สว่างไสว ท่ามกลางท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว ขวัญและคล้าวนั่งอยู่บนระเบียงบ้านเหมือนเคย ลมเย็นๆพัดเอื่อยเข้ามาสัมผัสผิวกาย ขวัญมองท้องฟ้าแล้วสูดหายใจลึก รู้สึกสงบอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน การได้นั่งข้างๆคล้าว ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมชาติไปแล้ว แม้เขาจะเป็นผี แต่เธอกลับรู้สึกใกล้ชิดเขามากกว่ามนุษย์หลายคนที่เธอเคยรู้จัก ดาวคืนนี้สวยนะ ขวัญพูดขึ้นเบาๆ ขณะที่เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า คล้าวพยักหน้า ดาวสวยมาก ข้าเคยเห็นดาวแบบนี้ตั้งแต่ข้ายังมีชีวิตอยู่ มันทำให้ข้าคิดถึงอดีต คิดถึงทุกอย่างที่ยังเรียบง่ายกว่านี้ เมื่อก่อนโลกมันเป็นยังไงบ้างหรือคล้าว ขวัญถามด้วยความสนใจ ฉันก็อยากรู้ว่าชีวิตของคุณตอนนั้นเป็นยังไง คล้าวหัวเราะเบาๆ เจ้าอยากรู้จริงๆเหรอ มันอาจจะไม่สนุกเท่าชีวิตที่เจ้ามีปัจจุบันหรอกนะ แต่ข้าก็จะเล่าให้ฟัง ขวัญนั่งฟังอย่างตั้งใจขณะที่คล้าวเริ่มเล่าเรื่องราวของยุคที่เขาเติบโตมา ชีวิตในสมัยที่ยังไม่มีไฟฟ้า ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าสมัยใหม่ ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย ปลูกข้าว ทำงานในไร่นา ชุมชนเล็กๆ ที่ทุกคนรู้จักกันหมด ชีวิตตอนนั้นเงียบสงบมาก ไม่มีเสียงโทรศัพท์หรือรถยนต์ที่วิ่งไปมา คนในหมู่บ้านช่วยกันเหมือนครอบครัวเดียวกัน คล้าวบรรยายด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ดวงตาของเขาฉายแววคิดถึงอดีต แต่สิ่งที่ข้าจำได้ดีที่สุดคือความรักของข้า ขวัญหันไปมองด้วยความสงสัย แมนใช่ไหม คล้าวพยักหน้าเล็กน้อย ใช่ แมนคือคนที่ข้ารักที่สุด ข้าไม่เคยคิดจะรักใครอีก แต่ความรักของเรากลับถูกขัดขวาง คุณยังรักเธออยู่ใช่ไหม ขวัญถามเบาๆ ในใจเธอรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่คล้าวต้องเผชิญ แต่เธอก็อดที่จะรู้สึกหวั่นไหวไม่ได้ คล้าวนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะส่ายหน้า ไม่ ข้าเคยรักนาง แต่ตอนนี้ข้ารู้สึกว่าความรักนั้นมันผ่านไปแล้ว นางอาจเป็นรักแรกของข้า แต่ตอนนี้ข้ารู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปยังไง ขวัญถามอย่างสงสัย คล้าวหันมามองขวัญ ดวงตาของเขาสบกับดวงตาของเธออย่างลึกซึ้ง ก่อนที่เขาจะพูดเบาๆ ตั้งแต่เจ้าเข้ามาในชีวิตข้า ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ข้ารู้สึกว่าชีวิตข้าไม่ว่างเปล่าอีกต่อไป คำพูดนั้นทำให้หัวใจของขวัญเต้นแรง เธอไม่ได้คิดว่าจะได้ยินคำพูดแบบนี้จากคล้าว ผีหนุ่มที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมีความสัมพันธ์เช่นนี้กับเขา ความรู้สึกที่เติบโตขึ้นทีละน้อยในใจของเธอเริ่มชัดเจนขึ้น เธอรู้ว่าเธอกำลังหวั่นไหวไปกับคล้าว แต่เธอก็ไม่แน่ใจว่าความรักระหว่างคนกับผีจะเป็นไปได้หรือไม่ ขวัญมองหน้าคล้าว ก่อนจะยิ้มบางๆ ฉันเองก็รู้สึกว่าคุณเข้ามาเติมเต็มบางอย่างในชีวิตฉัน ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่คุณทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป คล้าวยิ้มอย่างอ่อนโยน ข้าดีใจที่ได้ยินแบบนั้นเจ้าขวัญ ข้ารู้สึกเหมือนเราได้พบกันในเวลาที่พอดี ข้าอยากให้เจ้ามีความสุข และถ้าข้าสามารถทำให้เจ้าหายเศร้าได้ ข้าก็พร้อมจะอยู่ข้างๆเจ้าตลอดไป หัวใจของขวัญอ่อนลงอย่างที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน คล้าวไม่ใช่แค่ผีที่หลงเหลืออยู่ในโลกนี้ แต่เขาคือเพื่อนที่เธอสามารถเปิดใจให้ได้ โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ เธอเริ่มรู้สึกว่าความรักครั้งนี้เป็นสิ่งที่เธอรอคอยมาตลอด คุณคิดว่า ขวัญพูดเบาๆ ถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่เราจะเป็นมากกว่าเพื่อนได้ไหม คล้าวหันมามองขวัญด้วยสายตาที่สื่อถึงความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ข้าก็ไม่รู้หรอก แต่ถ้าข้ายังมีชีวิตอยู่ข้าคงจะรักเจ้าเช่นเดียวกับที่เจ้ารู้สึกกับข้า ขวัญนิ่งฟัง คำพูดที่ทำให้เธอรู้สึกถึงความเป็นไปได้ที่ไม่อาจเกิดขึ้นได้ ความรักของเธอกับคล้าวอาจเป็นสิ่งที่อยู่แค่ในขอบเขตของความฝัน ความหวังที่ไม่อาจกลายเป็นความจริง แต่ในตอนนี้เธออยากที่จะจมอยู่ในความรู้สึกนี้ต่อไป หลายวันต่อมา ความสัมพันธ์ระหว่างขวัญกับคล้าวยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ขวัญเริ่มเปิดใจมากขึ้น แม้จะยังมีคำถามในใจที่ยังค้างคาเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ แต่เธอก็เริ่มที่จะปล่อยให้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นไหลไปตามธรรมชาติ คืนหนึ่ง ขวัญนั่งอยู่บนระเบียงบ้านพร้อมกับคล้าว ขณะที่พวกเขาชมท้องฟ้ายามค่ำคืนอีกครั้ง ขวัญอดคิดไม่ได้ว่าเวลาที่เธอใช้กับคล้าวมันทำให้เธอมีความสุขมากเพียงใด คล้าว ขวัญพูดขึ้นเบาๆหลังจากเงียบไปสักพัก คุณรู้ไหมว่าคุณทำให้ฉันลืมเรื่องที่ฉันเคยเจ็บปวดได้ คุณทำให้ฉันรู้สึกเหมือนฉันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ คล้าวยิ้มอย่างอบอุ่น ข้าดีใจที่ได้ยินแบบนั้น ข้าไม่อยากเห็นเจ้าเศร้าอีกต่อไปแล้ว ข้าอยากเห็นเจ้ามีความสุขตลอดเวลา แต่ฉันยังไม่แน่ใจเลยว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไร ขวัญพูดด้วยน้ำเสียงที่เริ่มสั่น ฉันรู้ว่าฉันรู้สึกดีกับคุณ แต่ฉันก็กลัว ความรักระหว่างคนกับผีมันจะเป็นไปได้ไหม คล้าวนิ่งไปสักพักก่อนจะพูดเบาๆ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นไปได้ไหม แต่ข้ารู้สึกว่าเรามีสิ่งที่มากกว่าความสัมพันธ์ทั่วไป ข้ารู้สึกถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งระหว่างเราสองคน ขวัญมองเขาด้วยความรู้สึกที่สับสน แต่เธอก็รู้ความรู้สึกของเธอที่มีต่อคล้าวมันจริงจัง เธอรู้ว่าเธออาจจะหลงรักผีหนุ่มคนนี้แล้ว ฉันไม่รู้จะจัดการความรู้สึกนี้ยังไง ขวัญพูดเสียงแผ่ว มันยากที่จะยอมรับว่าเราจะไม่มีวันเป็นคู่กันได้จริงๆ ข้าเข้าใจความรู้สึกของเจ้า คล้าวพูดด้วยความเข้าใจ แต่ข้าก็ไม่อยากให้เจ้ารู้สึกผิดกับสิ่งที่เจ้าเป็น ทุกความรู้สึกที่เจ้ามีถูกต้องแล้ว เราไม่ต้องหาคำตอบตอนนี้ แค่ใช้เวลาที่เรามีด้วยกันให้ดีที่สุด ขวัญยิ้มออกมาบางๆ น้ำตาที่ไหลออกมาเงียบๆ ถูกกลบด้วยความอบอุ่นที่เธอรู้สึกเมื่อได้อยู่ใกล้คล้าว เขาคือคนที่ทำให้เธอรู้สึกมีค่ามากที่สุดในเวลานี้ แม้เขาจะเป็นเพียงวิญญาณ แต่เธอรู้สึกว่าความรักระหว่างเธอกับเขาเป็นสิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตฉัน ขวัญพูดออกมาเบาๆ แม้เราจะไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกัน แต่คุณก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่โดดเดี่ยว คล้าวยิ้มอย่างอ่อนโยน ข้าก็รู้สึกเช่นเดียวกัน เจ้าทำให้ข้ารู้สึกว่าชีวิตหลังความตายของข้ามีความหมาย ข้ารู้สึกดีที่ได้อยู่ข้างๆ เจ้า ขวัญหัวเราะเบาๆ พลางพิงไหล่ของคล้าว ทั้งสองคนนั่งมองดาวด้วยกัน แม้จะไม่มีคำพูดใดๆเพิ่มขึ้น แต่ความเงียบระหว่างพวกเขากลับเต็มไปด้วยความเข้าใจและความรู้สึกที่ลึกซึ้ง เมื่อคืนสิ้นสุดลง ขวัญกลับเข้าห้องนอน พร้อมกับความคิดที่หลากหลาย เธอรู้ว่าความสัมพันธ์นี้อาจไม่มีจุดจบที่สวยงาม แต่เธอก็ไม่อาจปฏิเสธความรู้สึกที่เธอมีต่อคล้าวได้ เธอรักเขา แม้ว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ที่เธอสามารถอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตได้ แต่ในขณะนี้ เธอเลือกที่จะรักเขาต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลายวันผ่านไป หลังจากที่ความสัมพันธ์ระหว่างขวัญกับคล้าวเริ่มเติบโตขึ้น ทั้งคู่ต่างมีความผูกพันที่ลึกซึ้งต่อกัน ขวัญรู้สึกว่าชีวิตของเธอมีความหมายมากขึ้น เมื่อมีคล้าวอยู่เคียงข้าง แม้ว่าเธอจะรู้ดีว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ และความสัมพันธ์นี้ไม่มีทางเป็นจริงได้ แต่ขวัญกลับเลือกที่จะอยู่ในความสุขเช่นนี้ โดยไม่สนใจความเป็นไปได้ในอนาคต อย่างไรก็ตาม ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับคำสาปที่ผูกมัดคล้าวไว้กับบ้านหลังนี้ยังคงเป็นปริศนา และมันก็ทำให้ขวัญรู้สึกไม่สบายใจ เธอรู้ดีว่าการที่คล้าวยังคงอยู่ในบ้านนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา และเขาควรจะได้ไปสู่สุคติ แต่ทำไมถึงยังถูกผูกมัดอยู่ที่นี่ คืนนั้นขวัญนั่งคุยกับคล้าวที่ระเบียงตามปกติ แสงจันทร์สาดส่องลงมาบนใบหน้าของเขา ทำให้เขาดูเหมือนเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง แต่ขวัญรู้ดีว่านั่นไม่ใช่เรื่องจริง คล้าว ขวัญเริ่มต้นคำพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด ฉันอยากรู้ ทำไมคุณถึงยังติดอยู่ที่นี่ ฉันรู้ว่ามันต้องมีบางอย่างมากกว่าที่เราเห็นแน่ๆ คล้าวมองหน้าเธอ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน แต่แฝงไปด้วยความเศร้า ข้าก็ไม่รู้ว่าทำไมข้ายังติดอยู่ที่นี่ เจ้าขวัญ ข้าจำไม่ได้ว่ามีใครทำอะไรกับข้า แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ข้าไปไหนไม่ได้ คุณบอกว่าคุณเคยรักผู้หญิงชื่อแม้นใช่ไหม ขวัญถามอย่างรอบคอบ ใช่ ข้ารักนาง แต่ความรักของข้ากับนางไม่ได้ลงเอยอย่างที่หวัง คล้าวตอบเบาๆ ข้าถูกกล่าวหาว่าเป็นโจรและถูกทำร้ายจนตาย แต่ข้ารู้สึกว่ามันมีบางอย่างมากกว่านั้น ข้าแค่จำมันไม่ได้ ขวัญนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง เธอเริ่มสงสัยว่าคำสาปที่ผูกมัดคล้าวไว้กับบ้านหลังนี้อาจไม่ได้มาจากใครอื่นนอกจากแม้น หญิงสาวที่คล้าวเคยรัก ขวัญคิดว่าบางทีแม้นอาจจะยังไม่ปล่อยให้คล้าวไป แม้นยังอาจจะยังคงยึดติดกับอดีตและความแค้น วันรุ่งขึ้น ขวัญตัดสินใจออกไปพูดคุยกับป้าสายอีกครั้ง เธอหวังว่าป้าสายจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของแม้น หญิงสาวที่เป็นรักแรกของคล้าว เมื่อขวัญมาถึงบ้านป้าสาย หญิงชราเปิดประตูต้อนรับด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน แต่วันนี้ขวัญรู้สึกถึงบรรยากาศที่หนักอึ้ง ป้าสายคะ หนูอยากถามอะไรเพิ่มเกี่ยวกับแม้น ผู้หญิงที่คล้าวเคยรัก ขวัญพูดตรงประเด็นทันที ป้าสายนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจยาว แม้น นางเคยเป็นหญิงที่งดงามมาก แต่หลังจากที่คล้าวถูกทำร้ายจนตาย นางก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปยังไงคะ ขวัญถามอย่างสนใจ หลังจากที่คล้าวตาย นางก็เสียใจมาก แต่มันไม่ใช่เพียงความเสียใจธรรมดา นางเริ่มเก็บความแค้นไว้ในใจ เพราะคิดว่าคล้าวถูกฆ่าอย่างไม่ยุติธรรม ป้าสายเล่าด้วยน้ำเสียงเศร้า บางคนเล่าว่าวิญญาณของแม้นยังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน และยังไม่ยอมปล่อยให้คล้าวไปสู่สุคติ ขวัญใจเต้นแรง และวิญญาณของแม้นเกี่ยวข้องกับคำสาปที่ผูกมัดคล้าวไว้ที่นี่หรือเปล่าคะ ป้าสายพยักหน้าเบาๆ มีคนเชื่อว่าแม้นเป็นคนสาปคล้าวไว้ นางไม่ยอมปล่อยให้เขาไป แม้ว่าวิญญาณของคล้าวจะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่ก็ตาม คำพูดของป้าสายทำให้ขวัญตกใจ เธอไม่คิดว่าแม้นจะยังคงเก็บความแค้นไว้จนถึงขนาดนี้ ขวัญรู้สึกเศร้าแทนคล้าว เขาติดอยู่ที่นี่เพราะความรักที่กลายเป็นความแค้นของคนที่เขาเคยรัก คืนนั้นขวัญรีบกลับบ้าน มาพร้อมกับข้อมูลที่เธอได้รู้มา เมื่อคล้าวปรากฏตัว ขวัญก็ไม่รอช้าที่จะเล่าให้เขาฟัง คล้าว ฉันรู้แล้วว่าทำไมคุณยังติดอยู่ที่นี่ ขวัญพูดขึ้นทันที คล้าวมองหน้าเธอด้วยความสงสัย ทำไมล่ะ ขวัญสูดหายใจลึกก่อนจะพูดต่อ คำสาปที่ผูกมัดคุณไว้ที่นี่มันเกิดจากความแค้นของแม้น เธอไม่ยอมปล่อยให้คุณไปสู่สุคติ เธอยังคงยึดติดกับความรักความแค้นที่มีต่อคุณ คล้าวนิ่งไปครู่หนึ่ง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้า แม้น นางยังไม่ปล่อยข้าไปเหรอ ใช่ค่ะ ขวัญพูดเบาๆ นางไม่สามารถก้าวข้ามความเจ็บปวดจากการเสียคุณไปได้ และนั่นคือสาเหตุที่นางสาปให้คุณต้องติดอยู่ที่นี่ คล้าวนั่งเงียบไปครู่ใหญ่ ราวกับเขากำลังทบทวนความทรงจำที่กลับมาสู่ใจของเขา ขวัญสัมผัสได้ถึงความทุกข์ที่อยู่ในดวงตาของเขา เขาอาจจะเคยรักแม้น แต่ความรักนั้นกลับกลายเป็นบ่วงที่ผูกมัดเขาไว้ ข้าไม่คิดว่านางจะทำแบบนี้กับข้า คล้าวพูดเบาๆ ข้าเคยรักนางมาก แต่ข้าไม่เคยคิดว่านางจะยึดติดกับความรักนี้จนข้าไม่สามารถไปสู่สุคติได้ ขวัญมองเขาด้วยความเห็นใจ ก่อนที่เธอจะพูดขึ้นเบาๆ คล้าว ฉันอยากช่วยคุณ ฉันไม่อยากเห็นคุณต้องติดอยู่ที่นี่แบบนี้ คุณควรจะได้ไปสู่สุคติ คล้าวหันมามองขวัญ ดวงตาของเขาสั่นไหวด้วยความลังเล แต่ถ้าข้าไป เจ้าจะอยู่ยังไงล่ะ เจ้าขวัญ คำถามนั้นทำให้ขวัญรู้สึกหน่วงในใจ เธอรู้ดีว่าการปลดปล่อยคล้าวให้ไปสู่สุคติเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงความเหงาที่จะเกิดขึ้นหากคล้าวจากไป ฉันไม่รู้ ขวัญตอบเสียงสั่น แต่ฉันรู้ว่าคุณไม่ควรต้องอยู่ที่นี่ คุณสมควรได้พบกับความสงบ ข้ารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ข้าก็ไม่อยากทิ้งเจ้าไปเช่นกัน คล้าวพูดเบาๆ เจ้าคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับข้าในช่วงเวลานี้ ขวัญน้ำตาคลอ เธอไม่อยากให้คล้าวต้องติดอยู่กับคำสาปนี้ เพียงเพราะความรักของเธอ แต่เธอก็รู้ดีว่าเธอจะคิดถึงเขามากเพียงใดหากเขาจากไป แต่ถ้าคุณอยู่ คุณจะต้องทนทุกข์กับคำสาปนี้ไปตลอดกาล ขวัญพูดอย่างเจ็บปวด ฉันไม่อยากเห็นคุณต้องเจ็บปวดแบบนั้น คล้าวมองหน้าเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน เจ้าคือคนเดียวที่ข้ารู้สึกผูกพันอย่างแท้จริง ข้ารู้ว่าการจากไปอาจจะเป็นทางที่ดีที่สุด แต่ข้าก็ไม่อยากทิ้งเจ้าไป ขวัญน้ำตาไหลออกมาเงียบๆ เธอรู้สึกถึงความรักที่คล้าวมีต่อเธอ ความรักที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเป็นมนุษย์หรือผี มันเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่จะอธิบายได้ ถ้าคุณไปสู่สุคติ ฉันจะคิดถึงคุณมาก ขวัญพูดเสียงสั่น แต่ฉันก็รู้ว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ คล้าวจับมือขวัญไว้เบาๆ ข้าก็จะคิดถึงเจ้าเช่นกัน ข้ารู้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป แต่ข้าก็จะจดจำช่วงเวลาที่เรามีร่วมกันเสมอ ขวัญมองหน้าเขา รู้สึกถึงความรักและความเจ็บปวดที่ผสมผสานกันในใจของเธอ เธอรู้ว่าคำสาปนี้ต้องถูกปลดปล่อย แต่การยอมปล่อยคล้าวไปก็เป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่เธอเคยทำ เราจะหาทางปลดคำสาปนี้ ขวัญพูดด้วยน้ำเสียงที่เข้มแข็ง ฉันจะช่วยคุณให้ได้ไปสู่สุคติ และคุณจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับมันอีกต่อไป คล้าวยิ้มอ่อนๆ ก่อนจะพยักหน้า ขอบคุณมาก ขวัญ ข้ารู้สึกว่าเจ้าคือคนที่ทำให้ข้ามีความหมายอีกครั้ง